ไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ จะสังเกตจาก detail ในไพ่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพระจันทร์มีใบหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียด ประกอบกับ ท้องฟ้าอึมครึมในยามค่ำคืนนะครับ เสาสองต้น เป็นจุดนำเข้าไปยังสุสานนะครับแล้วก็จะมีกุ้งอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำนี่เป็นแม่น้ำเน่านะครับ ฉะนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย สภาวะอารมณ์จิตใจเขาอยู่ในสภาพตรอมตมคิดมากคิดเรื่อยเปื่อยคิดกังวลคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจง่ายๆ และคนประเภทนี้มักจะถูกเอาเปรียบนะครับสำคัญที่สุดอยู่กับการนินทาว่าร้ายมีคนคอยต่อว่าลับหลังตลอดนะครับ คนประเภทนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนมาช่วยเหลือ นะครับ เรื่องของอาชีพการงานเนี่ยระบุยากมากเพราะว่าเป็นงานคืนนะครับเป็นงานกลางคืนเป็นงานพวกถูกเอารัดเปรียบประเภท ต้องฝืนใจทำเอางั้นนะฮะ ความรักไม่ค่อยดีครับอยู่กับการโกหกหลอกลวงเสมอนะครับเป็นการเอาเปรียบกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรัก นะครับเวลาเงินขาดมือหาคนช่วยไม่ได้แต่พอเวลาตัวเองมีคนมายืมอยู่เรื่อยนะครับ เรื่องสุขภัยเรื่องสุขภาพโรคภัยเนี่ยนะครับค่อนข้างไม่ดีเลย ต้องดูเรื่องระบบในน้ำนะครับน้ำในร่างกายโรคเครียดโรควิตกโรคอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็โรคภัยหลายๆอย่างที่จะตามรุมเร้าเข้ามานะครับ ถ้าเห็นไพ่ใบนี้ควรจะจำไว้เลยว่าอยู่กับการเอาเปรียบอยู่กับการให้ร้ายอยู่กับการโกหกหลอกลวงนะครับ เป็นโลกของวิญญาณโลกความมืด นะครับและชอบถูกปรับปรำให้เกิดความเสียหายตลอดเวลา ในกรณีนี้นะครับ ควรที่จะหาใครก็ได้มาเป็นเพื่อนไว้วางใจไว้เป็นคอย เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็ระบายความในใจบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนช่วงนี้ไม่ค่อยดียืนยันได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องมารบกวนจิตใจตลอดเวลา เบื่อการเรียนเบื่อเซ็งเพื่อนนะครับ ผมจึงบอกว่าขอเตือนให้คิดถึงอนาคตนะครับถ้าเกิดใครได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าฐานของบ้านคืออิฐฐานของชีวิตเนี่ยคือการศึกษา นะครับบางทีอย่าไปคิดอะไรให้มันเกินจริงนะครับปัญหามันย่อมมีทางออกปัญหามันไม่ได้มีไว้หนี นะครับนี่สำหรับไพ่ The Moon นะครับแล้วเรามาดูใบต่อไปกันนะครับ